เป้าหมายของเราในวันนี้เป็นร้านอาหารศรีลังกา
Today is gonna be
แป้งโรตีเอาไปผัดออกมาเหมือนแบบผัดซีอิ๊ว
I've got a plan in mind, a special thing in store.
ทุกอย่างผสมกันแล้วอร่อยมาก คือรสชาติเขาครบเหมือนอาหารไทยอะ
The light bulb inside my head says, get out and play.
ร้านนี้เป็นร้านอาหารพม่าแบบแท้ๆเลย
'Cause you never feel this way.
อันนี้อร่อย
မင်္ဂလာပါ
It's my lucky day. It's my lucky day.
ร้านนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไหมมันคือบะหมี่
My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
เรียกว่าเป็นแบบอันดับต้นๆของการถ่ายรายการที่กินเยอะเลยอะ